ค่ะพี่ปุกนะคะนางสาวกรวิสาร่มรื่นค่ะสำเร็จการศึกษามาจากวิทยาลัยการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังเป็นศิษย์เก่าเอกการท่องเที่ยวรุ่นที่7ค่ะมีนากร15ค่ะ รหัสนักศึกษา 424850101001 ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ปุกเป็นเจ้าหน้าที่ประจำฝ่ายวิชาการและวิจัยดูแลเรื่องของงานทะเบียนและวัดผลนะคะแล้วก็เรื่องของการแนะแนวประชาสัมพันธ์หลักสูตรของวิทยาลัยการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ ปุกเป็นคนจังหวัดพัทลุงค่ะจบระดับชั้นม.6 จากโรงเรียนควนขนุนค่ะจังหวัดพัทลุงค่ะ ตอนนั้นอาจารย์แนะแนวของโรงเรียนนะคะแนะนำเรื่องของโควต้าว่าใครที่สนใจและบังเอิญว่าเรามีรุ่นพี่ที่เคยมาเรียนอยู่ที่ราชมงคลตรัง ได้เคยมาถ่ายทอดว่าที่นี่ลักษณะการเรียนการสอนเป็นยังไงเราก็เลยมีความสนใจแล้วก็ สมัครโควต้าไว้ในหลักสูตรการท่องเที่ยวเลยตอนนั้นเพราะว่าพี่ปุกจบ แผนการเรียนเป็นศิลป์ทั่วไป และอีกอย่างคือเรามีความสนใจเรื่องของการท่องเที่ยวชอบอะไรแนว adventure แนวผจญภัยอะค่ะ ก็เลยเลือกหลักสูตรเดียวเลยก็คือการท่องเที่ยวค่ะ ถ้าพอย้อนกลับไปเมื่อก่อนนะคะรูปแบบของการรับสมัครนักศึกษาค่ะ ช่องทางอาจจะไม่หลากหลายเหมือนปัจจุบันเราจะมีเรื่องของการสอบเข้าแล้วก็ โควต้าอาจจะไม่เยอะมีโควต้าเรื่องของเรียนดีแล้วก็นักกิจกรรม ทีนี้ ตอนนั้นตอนที่พี่ปุกสมัครก็คือเป็นโควต้าพิเศษ เหมือนกันรู้สึกว่า เราใช้ คุณสมบัติก็คือผลการเรียนแล้วก็เรื่องของกิจกรรมเพราะว่าเราเป็นนักกิจกรรมมาด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่เปลี่ยนเยอะที่สุดเลย ในตอนนั้นนะคะเพราะว่าหลังจากที่ทางมหาลัยเขาประกาศรายชื่อแล้ว มีกำหนดการที่จะให้เราเข้าไปยืนยันสิทธิ์ต่างๆนะคะทีนี้ด้วยความที่ว่า ทางครอบครัวด้วยความพร้อมด้านการเงินด้วย ก็เลย มีปัญหาเรื่องของการจะมายืนยันสิทธิ์แม่บอกว่าอยากให้ หยุดการเรียนไว้ก่อน ที่จะทำงานเพื่อหาค่าเทอมแต่ด้วยความที่ว่าเรามีความตั้งใจว่า เราอุตส่าห์ได้โควต้าสิทธิพิเศษตรงนี้มาแล้วก็ ดิ้นรนอยากที่จะยังไงก็แล้วแต่คืออยากที่จะเรียนให้ได้ก็เลยติดต่อประสานงานมาที่มหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยก็เลยบอกว่า เรื่องของการยืนยันสิทธิ์อะค่ะสมัยนั้นก็คือเราสามารถจ่ายเงินก็คือตอนนั้น500 บาทเพื่อจะยืนยันสิทธิ์เป็นนักศึกษาไว้ก่อนได้แล้วสามารถที่จะมาจ่ายค่าหอพักค่าเทอมตอนที่เราขยายเข้ามาที่มหาวิทยาลัยอะค่ะซึ่งถือเป็นแนวทางที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของด้านการเงินนะคะ เรื่องของการเดินทางมันก็มีความลำบากสมัยนั้นเส้นทางต่างๆเรื่องของ การคมนาคมขนส่งมันอยู่ไกล แต่ว่าหลังจากที่เดินทางมาถึงอะค่ะเราได้เห็นรุ่นพี่ได้เห็นอาจารย์ทุกคนต่างให้ความช่วยเหลือสำหรับนักศึกษา ที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลย ก็เลยโอเคถึงแม้ว่าจะมีความลำบากในช่วงแรกแต่ว่าหลังจากที่เรามาใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเราก็ มีความสุขในตอนนั้นนะคะโอเคเลย ค่ะรูปแบบของการเรียนของเรานะคะตอนนั้นคือด้วยความที่ว่าเรามาในภาควิชาการจัดการประมงแล้วก็คือเอกการท่องเที่ยวใช่ไหมคะในรุ่นของเราอะค่ะนอกจากจะมีการท่องเที่ยวมีวิทยาศาสตร์ทางทะเลมีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์คือเราจะ มาพร้อมกันแล้วก็ การเรียนการสอนนะคะเราจะใช้อาคารเรียน ในส่วนของภาควิชาการจัดการประมงด้วยแล้วก็มีกลุ่มอาคารเรียนรวมตรงนี้ค่ะที่จะเป็นอาคารเรียนรวมของน้องๆแล้วก็รุ่นพี่ด้วยทุกๆสาขาด้วยกันค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของการทำกิจกรรมก็คือเราจะไม่มีการแยกเหมือนปัจจุบันเราจะมี3คณะถูกไหมคะแต่เมื่อก่อนเราจะมีแค่คณะเดียวก็คือคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงค่ะ
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยรู้จักกัน
รู้จักกันหมดเลยค่ะในรุ่นเราจะมีประธานภาคแล้วก็จะมีประธานรุ่นคือจะเป็นเพื่อนๆที่คอยประสานงานระหว่างแต่ละหลักสูตรแต่ละสาขาวิชาด้วยกันแล้วเรื่องของ การมาอยู่ที่นี่อะค่ะนอกจากจะมีเรื่องของภาควิชาแล้วเราจะมีเรื่องของพี่จังหวัด ก็คือเราจะมีกิจกรรมในส่วนของ การที่พี่จังหวัดแต่ละภาคแต่ละชั้นปีเราจะมีการ เข้าร่วมกิจกรรมมีการประชุมมีการ meeting กันเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องคือมีปัญหาอะไรเราสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้สามารถให้ความช่วยเหลือกันได้เป็นความอบอุ่นระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องอะค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักเรียนที่มาที่นี่อะค่ะจะมาจากทุกๆจังหวัดเลยก็คือเราจะมีรุ่นพี่จังหวัดคอยช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาค่ะ ช่วงสมัยเรียนเป็นช่วงที่มีความสุขมากได้ทำอะไรแบบที่เราอยากทำอะค่ะพี่ปุกเป็นคนชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วทีนี้เราจะมีกลุ่มเพื่อนที่เราจะรวมกลุ่มด้วยกันทำกิจกรรมเรื่องของการแสดง เป็นเรียกว่าเป็นนักแสดงของมหาลัยด้วยมีการออกไปแสดงในงานต่างๆเช่นงานแสดงของเบิกฟ้าอันดามันงานเทศกาลหอยตะเภาแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเรื่องของกีฬาพี่ปุ๊กชอบกีฬาก็คือจะสมัครเป็นนักกีฬาพายเรือของมหาลัยด้วยแล้วก็เรื่องของกีฬาสีต่างๆเราจะเป็นประธานสี ตรงนี้ค่ะก็คือมันเป็นความสนุกระหว่างเพื่อนๆแล้วก็รุ่นพี่ด้วยคือเมื่อก่อนนะคะ ในการอยู่ของพวกเราเราจะอยู่หอในใช่ไหมหอในเราก็คือในหนึ่งห้องอะค่ะก็จะรวมกลุ่มตั้งแต่พี่ปี 4ปี 3มีน้องปี 1ปี 2ก็คืออยู่คละกันไปเราสามารถที่จะ รู้จักแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันกับน้องๆและก็พี่ๆด้วยในหอพักถามว่ามีความประทับใจตรงไหน ในส่วนของเอกการท่องเที่ยวอะค่ะเราได้มีการออกฝึกทักษะด้วยเป็นประสบการณ์ที่ ประทับใจก็คือในระหว่างการทัวร์ค่ะเราได้ฝึกปฏิบัติในส่วนของการเป็นไกด์อาจารย์ก็จะให้เราได้แสดงเต็มที่เลยว่าในการที่เราจะมาเจอเหตุการณ์จริงๆแบบนี้ เราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ไหม เราสามารถ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้หรือเปล่า มันมีหลากหลายเหตุการณ์นะคะซึ่งไม่เคยลืมเลยว่าเราเคยผ่านจุดนี้มาด้วยกัน เพื่อนจริงๆแล้วพี่ปุ๊กจะมีเพื่อนที่สนิทหลายคนนะคะทั้งในเอกการท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อนต่างสาขาด้วยต่างเอกด้วยถ้าเป็นเพื่อนใน สาขาค่ะจะมีหลายคนแล้วก็คนที่จะลืมไม่ลงเลยก็คือ พี่ไก่ ไก่คือเพื่อนที่มีความสุขที่สุดนะแล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในความทรงจำไม่เคยลืม คือตอนที่เราเรียนนะคะเรื่องของการเงินเราเองไม่ค่อยเยอะ เรามาจากฐานะครอบครัวยากจนทีนี้ก็เหมือนกันทั้งสองคนเราก็เลยคิดว่าเราอยากหารายได้พิเศษระหว่างเรียน ไก่เขาก็เลยชวนว่าเราไปเป็นพนักงานเสิร์ฟไหม เราจะได้มีเงินไว้ไปทัวร์เวลาเราออกทริปเก็บเส้นทางระหว่างเราเรียนกว่าเราจะถึงปี 4เราก็น่าจะมีเงินค่าเทอมในระหว่างเรียนได้ก็เลย ชวนกันไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่บริเวณหาดปากเมงค่ะ ก็ถือว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่ปี 2จนกระทั่งเรียนจบเราก็ทำงานที่นั่น แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์แล้วก็ ความเมตตาจาก เจ้าของก็คืออาจารย์สมคิดชนะกุลค่ะ ก็คือ เพื่อนคนนี้ก็คืออยู่ด้วยกันตลอดจนเราเรียนจบแล้วก็ แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้วก็ คอยถามสารทุกข์สุขดิบไปด้วยกันตลอด จนวันหนึ่งเขาไม่สบายเขาก็ยังโทรหาแล้วก็ พูดคุยให้กำลังใจกันตลอดค่ะจนวันหนึ่งที่เขา จากไปก็ยังคงคิดถึงแล้วก็อยู่ในความทรงจำของพี่ตลอด เป็นเพื่อนที่รักมากที่สุด ก็ว่าได้ ค่ะ ด้วยความที่ว่าเราจะออกทริปด้วยกันบ่อยๆนะคะก็จะมีหลากหลายทริปที่ว่า เดินทางแล้วเรามีความสุขแล้วก็เป็นความประทับใจ อีกทริปหนึ่งที่ไม่ลืมเลยก็คือการออกทริปในรายวิชานันทนาการเพื่อการท่องเที่ยวทริปนั้นเป็นการเรียนการสอนโดยอาจารย์จากคณะที่ใส่ใหญ่อะค่ะท่านอาจารย์ชูเกียรติ ทีนี้เราได้ออกฝึกทักษะปฏิบัติ เรื่องของการนำเที่ยวทางทะเลแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่เกาะละวะใหญ่จังหวัดพังงา ทีนี้ระหว่างการเดินทางอะค่ะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างแล้วก็ ช่วงที่ว่ากำลังสนุกเนี่ยแล้วบังเอิญว่ามีเพื่อนที่ไม่สบาย เขาไม่สามารถที่จะร่วมเดินทางต่อในขณะที่เราต้องเดินทางในไปยังเกาะหนึ่ง ก็เลย มีเพื่อนอีก 2-3 คนที่ ขออนุญาตก็คือไม่สามารถเดินทางไปกับกลุ่มใหญ่ได้ขอโอกาส ดูแลเพื่อนที่ไม่สบายอยู่ด้านบน ทีนี้ถามว่ากิจกรรมเราโอเคไหมเราสนุกมากเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของทุกคนที่เดินทางไปที่นั่นแล้วก็บรรยากาศหลายๆอย่างอะค่ะมันสวยมากเกาะแบบทรายหาดมันโอเคมันสวยมันไม่ค่อยมีใครเข้าไปพักผ่อนหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยว เกาะละวะใหญ่ค่ะ จังหวัดพังงาค่ะสวยมากถ้ามีโอกาสก็คิดว่าอยากไปเที่ยวอีกนะคะแล้วก็คือหลากหลายทริปอะค่ะแม้กระทั่งการไปดำน้ำ ในบริเวณสี่เกาะของจังหวัดตรังเองตอนนั้นอาจารย์สุชาตินำเที่ยวในรายวิชาการท่องเที่ยวทางน้ำเหมือนกัน เรามีโอกาสได้ ใช้เรือของมหาวิทยาลัยของเราเองในการเดินทาง แล้วก็ด้วยความที่ว่าจังหวัดตรังอะค่ะมันมีความสวยงามเรื่องของท้องทะเลอยู่แล้ว ก็เป็นอีกครั้งแรกเหมือนกันที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวดำน้ำแบบ snorkeling นะคะเป็นความประทับใจเรื่องของการเรียนในช่วงนั้น รวมถึง เพื่อนนะคะเพื่อนๆที่มีความประทับใจก็ เรียกว่าประทับใจเพื่อนทุกๆคนแต่ว่าจะมีเพื่อนอยู่อีก2คนที่อยู่ต่างคณะกันแต่ว่า เราคอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอดแล้วก็เป็นรูเมทกันด้วย เป็นเพื่อนที่ นอกจากจะดูแลในเรื่องของการเรียนแล้วเรื่องของที่บ้านด้วย ก็คือเพื่อนฝนนะคะหรือว่าเพื่อนๆก็จะรู้จักชื่อเขาก็คือปังก้า เป็นคนตั้งชื่อให้เขาว่าปังก้า ใครๆจะรู้จักในชื่อนี้หมดเลยไม่มีใครเรียกเขาว่าฝนเลยปังก้ามันเป็นภาษาใต้มันเหมือนกับนกอะค่ะชื่อนกปังก้า แล้วเขาจะเป็นผู้หญิงที่ว่า จุกจิกจุกจิกแบบว่าเสียงน่ารักน่ารักตัวเล็กๆแล้วก็สวยๆด้วยความที่ว่าชื่อฝนนะคะมันมีหลายคนแต่ว่า เขาอะ อยู่รูเมทด้วยกันแล้วก็ในห้องอะค่ะจะมีชื่อปอมีปุกเราก็ว่าเราตั้งชื่อให้เขาใหม่ดีกว่าเป็นปอปลาด้วยก็เลยตั้งชื่อเป็นปังก้าละกันจนแม้กระทั่งตอนนี้ค่ะชื่อเขาปังก้าก็ยังเป็นที่รู้จักของเพื่อนๆทุกคนค่ะแล้วก็อีกคนนึงก็คือ เปิ้ลตุ้ม เปิ้ลตุ้มกับเปิ้ลฝนนะคะเขาจะมาจากโรงเรียนเดียวกันแล้วก็เราก็จะมาเป็นรูเมทด้วยกันเขาจะคอยช่วยเหลือตลอดเลยตั้งแต่เรื่องของการให้ไปอยู่ที่บ้านไปช่วยทำงานให้ที่อยู่อาศัยระหว่างที่เราปิดเทอมค่ะ ค่ะก็สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ได้เห็นตรงนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะแยกย้ายกันทำงานมีครอบครัวนะคะหรือว่ามีภาระเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ปัจจุบันโซเชียลก็สามารถทำให้เราได้พูดคุยแล้วก็คลายความคิดถึงกันบ้างดังนั้นถ้าสมมุติใครที่ มีปัญหามี หรือว่ามีความ อยากต้องการอยากเจอหรือว่ายังไงก็สามารถแชร์กันได้ติดต่อกันมาได้นะคะแล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้รวมกลุ่มแล้วก็พบปะพูดคุยกันได้ในเร็วๆนี้นะคะยังคงคิดถึงเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่กำลังหาที่ศึกษาต่อนะคะในระดับปริญญาตรีนะคะปีการศึกษา 2567 นะคะตอนนี้วิทยาลัยการโรงแรมและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะคะเรากำลังเปิดรับสมัครในรอบโควต้าพิเศษรอบที่1นะคะโดยเปิดรับสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมถึง 30 กรกฎาคมนะคะ 2567 นะคะ โดยวิทยาลัยการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะ เปิดสอนทั้งหมด 3 หลักสูตรด้วยกันก็คือ 1. หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการท่องเที่ยว 2. หลักสูตรบัญชีบัณฑิตสาขาวิชาการบัญชี และ 3 หลักสูตรบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการนวัตกรรมทางธุรกิจค่ะ น้องๆสามารถเข้าไปสมัครนะคะได้ที่เพจของเราตรงนี้นะคะ ศิษย์เก่าขอเล่าเอง